สวัสดีครับผมอาร์ตนะครับผมมารีวิวแปลงที่ดินคลอง23ครับตรงนี้เป็นอีกมุมหนึ่งของแปลงที่ดินคลอง23ครับโครงการโพทองแลนด์นะครับตรงนี้เป็นแปลง ของเจ้าของที่ดินนะครับตรงนี้เป็นเราขายไปแล้ว เราปลูกต้นไผ่นะครับเป็นสวนไผ่รอบแปลง แล้วก็ด้านในก็จะเป็นปลูกต้นมะม่วงต้นกล้วยครับเป็นโครงการบ้านโคกหนองนาโมเดลเลยครับตรงนี้ทำตามนะครับดูน้ำก็จะเป็นดินที่ถมก็จะเป็นดินจากคลองครับเราขุดคลองรอบที่ดินแล้วก็เอาดินขึ้นมาถมครับนี่ครับบรรยากาศคลอง23นะครับ สวยงามมากครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับตรงนี้ช่วงประมาณ5 โมงกว่าๆนะครับเกือบ6 โมงเย็นครับตรงนี้บรรยากาศลมพัดเย็นดีครับ ตอนนี้แปลงคลอง23เราเหลืออยู่ที่2แปลงสุดท้ายนะครับเหลือแปลง 3.2 แปลง1ไร่แล้วก็แปลง6แปลง2ไร่นะครับเราเปิดขายอยู่แค่ไร่ละ 600,000 บาทนะครับ คุณลูกค้าที่สนใจบ้านสวนแนวเกษตรครับแปลง1ไร่แปลง2ไร่เหมาะนะครับในการทำบ้านสวน สนใจรีบติดต่อผมมานะครับอาร์ตนะครับ 0891584880 แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ